และทีนี้เราจะต่อสายไปที่ประธานกรรมาธิการที่ดินสภาผู้แทนราษฎร คุณพูนศักดิ์จันจำปี คุณพูนศักดิ์จันจำปีนั้น หมวกอีกใบก็คือสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกล
ค่ะ เป็นประธานกมธ.กรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ปรากฏว่าคุณพูนศักดิ์แห่งพรรคก้าวไกลหนุนการใช้แผนที่ ONE MAP
ค่ะ
แนวเขต ONE MAP ในการแก้ปัญหา
แก้ปัญหา พื้นที่ทับซ้อน
อุทยานทับลาน
ค่ะ
เอาละครับเราจะไปกันที่
สวัสดีค่ะคุณพูนศักดิ์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับคุณพูนศักดิ์ครับ กรรมาธิการที่ดินสภาผู้แทนราษฎรจะหยิบเอาเรื่องทับลานเข้าสู่การพิจารณาวันไหนอย่างไรครับ
ครับต้องเรียนว่าวันนี้นะครับเราจะหยิบเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อ
ครับ
ค่ะ
เพื่อขอมติเพื่อขอมติของคณะกรรมาธิการในการที่จะ เข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมใหญ่
ครับ
ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับ
อ๋อครับครับวันนี้เพียงแค่ขอมติรับไว้พิจารณาแล้วจะบรรจุเข้าวาระการประชุมสิบเจ็ดกรกฎาคม
ใช่ครับ
โอเคอ่ะต่อไปนี้คือมุมมองเฉพาะตัวของคุณพูนศักดิ์ละกันคุณพูนศักดิ์มองมองประเด็นปัญหาทับลานอย่างไรขณะนี้สังคมก็แบ่งเป็นสองข้างก็วิวาทะทางความคิดกันสนุกสนานคุณพูนศักดิ์ในความเห็นส่วนตัวมองอย่างไรครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับในในความเห็นส่วนตัวนะครับผมมองว่าเอ่อผมมองในข้อดีก่อนผมคิดว่าการที่ประชาชนตื่นตัวในเรื่องของการ save ทับลานเนี่ยมันจะเป็นการสะท้อนเรื่องของการ save เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะฮะ ไม่เฉพาะแค่ป่าทับลานนะครับผมคิดว่าอยากจะขยาย
ครับ
การตื่นตัวตรงนี้ไปถึงป่าอื่นๆของประเทศด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับในเขตอุทยานต่างๆซึ่งผมคิดว่า ไม่ใช่เฉพาะแค่ทับลานนะครับถ้าเราลองไปคลี่ปัญหาดูดีๆเนี่ย
ครับ อืม
จะมีปัญหาเรื่องการบุกรุกที่ของอุทยานเพื่อ
ครับ
ค่ะ
นำไปใช้ประโยชน์นะฮะ
ครับ
ซึ่ง
ครับ
หลายแห่งครับ
ครับครับ
และก็ในข้อในข้อดีของเรื่องนี้นะครับก็คือว่าทำให้ สังคมนะครับได้มาตระหนักถึงถึงปัญหาการลุกพื้นที่ป่านะฮะ
ครับ
อันนั้นคือเหรียญด้านหนึ่งแต่เหรียญอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็น
อืม
เคสเคสทับลานเนี่ยจะเป็นเคสที่สามารถอธิบายปัญหาการทับซ้อนของพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่รัฐ มีการประกาศเขตสปก.เข้ามาทับที่อุทยานหรือว่าการดำเนินการของภาครัฐในการนำเอาประชาชนซึ่งในอดีตนะครับตั้งแต่
ครับ
สมัยที่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เราเชิญประชาชนเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ
ค่ะ
มา ปักธงไว้อยู่ที่ป่าทับลานตั้งแต่ก่อนที่จะประกาศเป็นเขตอุทยาน
ครับ
พวกนี้ครับก็แสดงให้เห็นว่าในอดีตเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของการทับซ้อนของของพื้นที่เยอะ
ครับ
เลยเป็นโอกาสเหมาะเลยนะครับ ที่เราจะช่วยกันสนับสนุนในกระบวนการที่เราเรียกว่าการทำแผนที่เดียวของทั้งประเทศหรือว่า One Map
มันแบบอืม
ที่กำลังดำเนินการอยู่ณตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการนี้ครับมันจะเป็นการช่วยในการที่จะ
ครับ
คลี่คลายการทับซ้อนของของพื้นที่
โอเค
ครับ
โอเคคุณพูนศักดิ์ในมุมมองส่วนตัวเห็นว่าควรที่จะสำรวจเพื่อจัดทำแนวเขตอันใหม่ขึ้นมาแล้วเอาแนวเขตอันใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า One Map ไปใช้แก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในทุกๆจุดนี่ก็คือหลักการถูกไหมฮะ
ใช่ครับที่หลักการคือตอนนี้ One Map เนี่ยทำมาผมว่าน่าจะประมาณห้าสิบกว่าจังหวัดของของทั่วประเทศที่ได้การอนุมัติโดยครม.แล้วนะครับเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบกว่าแห่ง ซึ่งสามสิบกว่าแห่งเนี่ยผมคิดว่าอยากจะเร่งรัดนะครับให้ทำแล้วเสร็จโดยไว
โอเค
One Map นี้ทำมาเป็นรูปสิบปีแล้วครับ
โอเค One Map ที่ทับลานเขาทำกันเสร็จแล้วหรือยังครับ
ยังครับเนื่องมาจากปัญหาทับซ้อนของของของพื้นที่ตรงนี้ครับคือคือถ้าหากสมมติว่าเอ่อ เราเราเราทำตามมติครม.นะครับมีการโยกเอาพื้นที่ตรงนี้ให้กับทางสปก.ทั้งหมด สองแสน กว่าไร่ One Map ของพื้นที่ตรงนี้จะเคลียร์หมดเลย
เดี๋ยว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 ไอ้ตรงนี้เป็นไฮ
คือ
แปลว่าอืม
ไลท์แล้วล่ะตรงนี้เป็นไฮไลท์แล้วล่ะ เมื่อสักครู่คุณพูนศักดิ์บอกว่า One Map ทับลานยังทำไม่เสร็จ แต่ขณะเดียวกันคุณพูนศักดิ์ก็บอกว่า
ใช่ครับ
ถ้าเคลียร์พื้นที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ออกจากทับลานมันจะเกิดคุณูปการจะทำให้ One Map ตรงทับลานมันทำได้สำเร็จกำลังอธิบายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับแต่แต่ในในข้อเท็จจริงก็คือว่า พื้นที่ตรงนี้ครับไม่สามารถที่จะเคลียร์ อย่างที่ผมเรียนเมื่อตอนต้นได้นะครับเพราะเนื่องมาจากว่ามีกลุ่มคนสามกลุ่ม
ครับ
ที่มีส่วนเกี่ยวพันกับ กับพื้นที่ตรงนี้อยู่
ครับ
นะครับดังนั้นพื้นที่ตรงนี้
กลุ่มที่หนึ่ง
เลยเลยเลยยังไม่สามารถที่จะออกเป็น พื้นที่ แผนที่วันแมปได้นะครับสามกลุ่มที่ว่านี้ก็คือประชาชนที่อยู่มาก่อนประกาศเขตอุทยาน
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ครับ
สองคือประชาชนที่ ได้รับสปก.ซึ่งก็เป็นหน่วยงานรัฐเป็นคนออกให้ซึ่งก็ทับอยู่ในเขตทับลานนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สามก็คือประชาชนที่เข้ามาในเขตอุทยานหลังปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ซึ่งกลุ่มนี้อาจจะมีคดีความกันอยู่ประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้าร้อย คดี
ครับ
ครับอันนี้สามกลุ่มเนี่ย จะต้องนำมาประกอบกันในการพิจารณานะครับในการทำวันแบบตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ครับครับครับทีนี้ทีนี้ที่บอกว่าที่บอกว่าถ้าเฉือน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ออกไปจะทำให้การจัดทำ One Map นั้นประสบความสำเร็จไอ้ตรงนี้ขยายความสักนิดได้ไหมครับตรงนี้ยังยังติดใจตรงนี้อยู่มันหมายถึงอย่างไรฮะ
หมายถึงยังไงคะเออมันเคลียร์ยังไงคะ พื้นที่ตรงเนี้ย สองแสนหก เนี่ยค่ะ
คือ คือเอาง่ายๆครับคือว่าณตอนนี้ มีกลุ่มสามกลุ่ม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่อยู่
ค่ะ
อยู่ในอยู่ในพื้นที่สองจุดหกแสนไร่
พื้นที่ซ้อนกันอืม
ฮะ
อ่าที่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเคลียร์ทั้งหมดเอา สองจุดหก แสนไร่เนี่ยคือไม่ว่าคุณจะอยู่มาก่อนคุณอยู่มาหลังหรือคุณได้รับสปก.
เอามารวมกันทั้งหมดแล้วก็โยกที่ทั้งหมดให้กับสปก.
ครับ
เพื่อเอาไปจัดสรรที่ดิน อันนี้เท่ากับว่าพื้นที่ทั้งหมด สองจุดหก แสนไร่ตรงนี้ก็จะเคลียร์เพราะว่าพื้นที่นี้จะถูกอยู่ภายใต้การดำเนินงานของสปก.ครับอันนี้คืออันนี้คือคือเฟสแรกที่ที่มีกระบวนการในการทำอยู่ณตอนนี้ครับ
ครับครับ โอเค ครับ ครับครับครับอ่ะท่านั้นผมขอสอบทานซ้ำอีกครั้งนะครับเอ่อแสดงว่าแสดงว่าใน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่เนี่ยเอ่อจะประกอบด้วยคนสามกลุ่ม ตรงนั้นนะมีคนสามกลุ่ม
ครับ
มีทั้งอยู่ก่อนอุทยาน มีทั้งเข้าไปโดยได้รับสปก.ซึ่งเป็นสปก.ที่ออกทับเขตอุทยาน และมีทั้งคนที่เข้าไปทีหลัง หลัง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังประกาศเขตอุทยาน แล้วไม่ได้อยู่ในเขตสปก.ด้วย ถูกต้องไหมฮะ มันจะมีคนสามกลุ่ม
ใช่ครับ
ไอ้กลุ่มที่สามเนี่ยมันบุกรุกแน่แหละ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
และมีการฟ้องร้องกันอยู่สัก สี่ห้าร้อย คดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีสอร์ท
ใช่ครับ
เป็นบ้านพักส่วนตัว เป็นอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้า ถ้า
เคลียร์
ถ้าเฉือน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ ซึ่งมีคนสามกลุ่มเข้าไปอยู่ปะปนกันอยู่ตรงนั้น แยกออกจากทับลานแล้วมันจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ และอย่างนี้มันไม่เท่ากับนิรโทษให้กับคนกลุ่มที่สาม
คนบุกรุกเหรอคะ
ที่มันบุกรุกเหรอครับ
ก็มีความคล้ายๆว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คล้ายๆว่าจะเป็นการนิรโทษ
คล้ายๆจะเป็นอย่างนั้น ใช่ครับแต่เพราะโดยโดยปกติเนี่ยการที่ ออกเป็นสปก.ครับต้องยอมรับว่า เป็นการ ออกเพื่อให้เกษตรกรนะครับทำ
ห้า
ทำกินโดยเฉพาะปลูกพืชเพื่อจุดประสงค์ด้านการเกษตร
ห้า ห้า
ก็ก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าการนิรโทษกรรมไกลๆสำหรับ
โอเค โอเค
สำหรับกลุ่มที่กลุ่มที่มาอยู่หลัง นะฮะ
โอเค เมื่อเฉือนออกไป สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ แล้วโยนไปให้สปก.จัดการ สปก.ก็จะหยิบฉวยเอา สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ไปจัดสรรจัดการ
ให้สามกลุ่มเลยเหรอ
ไปแบ่งปันให้กับบุคคลต่างๆที่เชื่อว่าเป็นชาวบ้าน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมี
เกษตรกร
อืม
การแก้กฎหมายสปก.สมัยปลายยุคลุงตู่ แก้ให้สามารถเอาที่สปก.ไปทำรีสอร์ทก็ได้ ไปตั้งโรงงานก็ได้
ทำเชิงพาณิชย์น่ะ
ไปทำการค้าก็ได้
อืม ค่ะ
โอ้โห เท่ากับ
ปลดล็อกเลยอ่ะ
ยื่นยื่นหมูเข้าปากแมวหรือเปล่าเนี่ย
อืม ปลดล็อกให้เลยอ่ะ หรือเปล่าคะ
ครับนั่นนั่นนั่นก็เลยเป็นเป็นที่มาของ แฮชแท็ก เซฟทับลานที่โด่งดังกันณตอนนี้ครับ
อื
เขาก็เลยค้านกัน
ม
เพราะกลัวจะไปเป็นแบบนั้นถูกไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่
อืม
โอเค การแก้ปัญหาชาวบ้านที่เขาอยู่ก่อนไม่มีปัญหาหรอก
อืม
แต่แต่เกรงว่ามีคนยัดไส้เอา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 
บุกรุก
agenda อื่นๆใส่เข้าไปด้วยที่เขากลัวกันตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะส่วนใหญ่ผมว่าในการที่ที่ออกสปก.ส่วนใหญ่ก็จะมีหลายๆคนกังวลนะครับว่า จะมีนอมินีมีนายทุน เข้ามามีชื่อเป็นเกษตรกรและก็ได้รับได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปด้วย
โอเค นอกจากจะไม่ไว้ใจสปก.ยังมีประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่องเท่ากับนิรโทษไกลๆให้แก่ผู้ที่บุกรุกในส่วน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ ไอ้ตรงนี้แหละที่ทำให้สังคมก็ยังเคลือบแคลงอยู่ในใจ ก็เป็นปมอยู่ในใจถูกไหมฮะ
ครับครับ
ดังนั้นดังนั้น
ครับ
ดังนั้นในฐานะ ที่เป็นผู้แทนราษฎร
อ่า
<laughs> คุณพูนศักดิ์มุมมองส่วนตัวก่อนไม่ใช่กรรมาธิการ คิดว่าทางออกที่มันสะเด็ดน้ำ
ดีที่สุด
สำหรับทับลานจะทำอย่างไรอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ เชิญครับ
ครับในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับไม่ใช่กรรมาธิการนะฮะก็ผมมองว่า ในในเรื่องนี้ครับ เราควรจะ save ทับลานนะครับแต่ในขณะเดียวกันการ save ทับลานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการ save แบบแบบเหมาเข่ง
ครับ
ค่ะ
ก็คือการที่เราจะเดิมเนี่ยเราบอกว่าไอ้ สองจุดหก แสนไร่เนี่ยเราจะให้สปก.ไป นะครับแต่พอมีการ save ทับลานก็บอกว่าเราจะเอา สองจุดหก แสนไร่เนี่ยกลับมาให้อุทยาน นะฮะแต่
ค่ะ
ผมมองว่าเราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่ายังมีประชาชนสามกลุ่มที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่อยู่
ครับ
ซึ่งทั้งสามกลุ่มเนี่ยเราต้อง เอ่อเรียกได้ว่าให้ความเป็นธรรมกับเขาเหมือนกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่มาก่อนกลุ่มคนที่ได้สปก.นะฮะ
ครับ
รวมถึง
คนบุกรุก
กลุ่มคนที่ยังเราเราเรียกกันว่ายังอยู่ในคดีอยู่ในชั้นศาลนะครับก็ก็ต้องก็ต้องต่อสู้ในในกระบวนการยุติธรรมกันไปนะครับประชาชนที่อยู่มาก่อนก็
ครับ
สมควรที่ต้องพิจารณาเขาเป็นกรณีพิเศษนะครับการที่จะให้เขาได้รับสิทธิ์ เพราะเพราะว่า สิ่ง รัฐนะครับเป็นคนพาเขาเข้ามาเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตามประกาศ หกสิบหกทับสองสาม นะครับที่เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยส่งเขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ทับลานแต่ไม่ได้ให้เอกสารสิทธิ์กับเขา
ครับ
อันนี้อันนี้ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่รัฐจะต้องแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองทำไว้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่า ผมไม่อยากให้มีการทำทุกอย่างด้วยวิธีการเหมาเข่ง
ครับ
รวมทั้งหมดเลยผมอยากให้มีการพิจารณาเป็นกรณีกรณีครับ
ครับครับ
ซึ่งตอนนี้ทั้งสามกลุ่มที่ผมเรียนเมื่อเมื่อตอนต้นนะครับควรจะได้รับ สิทธิ์หรือสิทธิ์ในการพิจารณาคดีด้วย โทษทีครับสิทธิ์ในการที่จะได้ ครอบครองที่ดินในการพิสูจน์สิทธิ์คนที่
ครอบครอง
ครับ
อยู่ในชั้นศาล ก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมครับ
ครับ ครับ แต่ตอนแรกคุณ คุณพูนศักดิ์บอกว่าเมื่อเฉือนออกมา สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่เศษๆมันเท่ากับนิรโทษไกลๆกับผู้ที่ ถูกดำเนินคดี ผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่สาม
ใช่ครับ
ตอนแรกก็บอกว่าเหมือนเป็นการนิรโทษไกลๆไปแล้วนะ
ใช่ครับถ้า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 เฉือนให้สปก.ทั้งหมดเลย สองจุดหก แสนไร่นะครับ
อืม
อืมอืมอืมสรุปก็คือ
ค่ะอืมอืม
save ทับลาน save ได้แต่อย่าเหมาเข่งแยกปัญหาแล้วก็แยกกันจัดการถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแบ่งเป็นเคส
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าคำว่าแยกปัญหาและแยกกันจัดการในมุมคิดของคุณพูนศักดิ์ยังเห็นว่าก็ควรที่จะโยกสองแสนหกหมื่นห้าพัน
จัดสรร
ไร่ไปให้สปก.จัดการถูกไหมฮะยัง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมยังยืนยันว่า กระบวนการ save ทับลานเนี่ยผมสนับสนุนคือการ save ทับลานนี่ก็คือหมายถึงว่าเอาที่ดินตรงนี้กลับไปให้อุทยาน
ครับครับครับ
อ่าอยู่ที่อุทยานแต่จัดสรร
แต่ในขณะเดียวกัน ครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสามกลุ่มที่ว่าเนี่ยก็ต้องดำเนินการด้วยพร้อมกันไปด้วยคือไม่ใช่ว่า save ทับลานเสร็จแล้วจะโยนที่ทั้งหมดนี้ให้กับอุทยานทั้งหมดเลย
โอเค
อ๋อ เหมาเข่งไปเลยไม่ได้ก็ต้องมาดูแยกในแต่ละกลุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ใครได้ก่อนหลังอะไรยังไง จัด priority อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โอเค
อืม
ถูกต้องครับ
ได้ได้ได้เอาละครับชัดเจนวันที่สิบเจ็ดก็คงจะได้เห็นกันก็คงจะเข้าสู่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระรอวันที่สิบเจ็ดรอไหวเลยครับสถานการณ์มันร้อนฉ่าคุณภูศักดิ์คงสัมผัสได้โซเชียลมีเดียแทบแตกเลย
การพิจารณา
แรงนะ
ตอนนี้
ใช่ครับใช่
สิบเจ็ดมันจะช้าไปไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
แต่เนื่องมาจากว่ากรรมาธิการเรามีการประชุมอาทิตย์ละหนึ่งวันครับทุกวันพุธ
โอเค
อ๋อ มันเป็นวงรอบ
เข้าใจแล้ว
ก็
ตาม
เข้าใจแล้ว
ต้องเป็น
รอบอืม
เข้าใจแล้ว จากพุธนี้ก็ต้องรอพุธหน้าโอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
เข้าใจแล้ว
ใช่ครับเพราะต้องเผื่อเวลาให้เราเชิญเชิญทางเจ้าหน้าที่เชิญ
กราบขอบ
คนเกี่ยวข้อง
ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วยครับซึ่งใช้เวลา
ค่ะ
โอ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
หนึ่งอาทิตย์อ่ะต้องรอ
โอเคได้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 ครับขอบพระคุณมากครับคุณพูนศักดิ์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
คุณพูนศักดิ์จันทร์จำปีค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ประธานกมธ.การที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ฟังดูอย่างนี้ ก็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  <laughs> แต่ไอ้ที่หนักกว่าตัวคุณพูนศักดิ์ไอ้ที่หนักกว่าประธานกรรมาธิการที่ดินของสภาก็คือที่ปรึกษาของประธาน
ค่ะ ค่ะ
ที่ปรึกษาของคุณพูนศักดิ์
ค่ะ
คุณอภิศักดิ์
อืม
เมื่อสักครู่ก่อนสนทนากับคุณพูนศักดิ์เราได้หยิบฉวยเอา
ค่ะ
Facebook ของคุณอภิศักดิ์ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการที่ดินมาอ่านให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีประเด็นข้อเท็จจริงที่น่าสนใจและผมก็เชื่อว่า มุมคิดแล้วก็แล้วก็มุมข้อเท็จจริงจากคุณอภิศักดิ์ผมเชื่อว่าถ่ายทอดมาที่คุณพูนศักดิ์อย่างน้อยครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะโดยเฉพาะเรื่องหลักคิด
อืม ค่ะ
คุณอภิศักดิ์เปิดประเด็นข้อเท็จจริงที่ผมสนใจมากๆเลยคุณคุณอภิศักดิ์โพสต์ใน Facebook ว่าไอ้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่เนี่ยมันแค่ขอบนอกของ
ค่ะ แนวรอบนอกที่เป็นปัญหา
มันแค่ขอบขอบมันแค่รอบนอกของทับลาน
ทับลานทั้งหมดอืม
และ ไอ้ตรงที่เขาจะกันออก สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่นั้นมันเป็นที่ที่ชาวบ้านเขาทำกินทำกินอยู่แต่ก่อนที่จะมีประกาศอุทยาน
อืม
และและและเขาก็บอกด้วยนะว่าตรงนั้นบางส่วนก็เป็นที่ราชพัสดุ
มีที่ราชพัสดุค่ะใช่ค่ะ
อ้าว มันเป็นข้อที่เป็นข้อเท็จจริงที่ต้องเคลียร์แล้วล่ะ
หลายหน่วยงาน ใช่ ก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงในมุมนี้ด้วยนะคะ ใจเย็นก่อนทุกท่าน อืม มันดูมีข้อมูลหลายมิติที่เราต้องไปดูค่ะ